สวัสดีครับ เบิร์ดเองครับ ใช่ครับ เบิร์ดไปถ่าย vlog มา แต่ไม่ได้ถ่ายเปิดคลิป ก็เลยต้องมา voice over เอาแบบนี้แหละครับ อย่าง Vlog EP นี้เบิร์ดชวนเพื่อนๆมาปาร์ตี้ปีใหม่กันที่บ้านครับ ยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เบิร์ดด้วยนะครับ เมื่อยแล้ววะ เมื่อยแล้ววะ
เพราะแบบ
ไม่กูรู้ละว่าคาเรนกับพี่ตองไปเล่นกล้ามทำไม กูเข้าใจละ เออ แล้วต้องถือมึง คือถึงแม้มันจะเบาแต่ว่าถือไปเรื่อยๆมันก็เมื่อยอยู่เด้อ
เฮ้ยต้องเล่นทั้งทีละที
เออ เฮ้ยเล่นพิลาทิสเหรอที่ไหนดีอ่ะ
ยกกล้าม ฉันค่ะ นะ
เออ อุ้ยแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเงินเก็บเลยอ่ะมีอะไรแนะนำไหมอ่ะ
ก็คือกองทุนประกันได้ค่ะ
นะลดหย่อนอะไรก็ได้เนาะ
ใช่ช่วงนี้เศรษฐกิจผันผวนนะคะเป็นทรัพย์สินที่ป้องกันความเสี่ยงนะ
อ่า เขาบอกว่านะ มีให้ชิมไหมล่ะขอชิมก่อนได้ไหม
วันนี้
69มันต้องอร่อยกว่า68อ่ะ เหรอตะกานี่กะ
ในกันหมู
นี่ไง
ชิคเก้น
หมูผสมไก่
หมูหอมไก่ หมู
เฮ้ยแชมป์ก็อร่อย
เนาะไปโอเคไหม
อุ้ยทำอันนี้ไหม มาม่าเกาหลี
เอา
เอาไหม
เอา
เออ เพราะว่า ต้องซื้อมาม่าเกาหลีด้วยนะ ประเด็นอะ
แล้วเราก็คือมีหม้ออยู่ใช่ไหม
ก็แบบ ของสำคัญอ่ะ
มี ไม่มีใครรออาหารครบทั้งนั้น
ไม่มี
น้องทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ทำอะไรอ่ะ
นี่ไงคะแอปผักค่ะ
แอมผัก กินไปเลย
อืม
แอมผัก
อร่อยมาก
แล้วถ้าจิ้มอ่ะ
น้ำจิ้มอ่ะ
มาจิ้ม
ถ้าจิ้มอ่ะถ้าจิ้ม
อืม จิ้ม
แอมผักด้วยแอมผัก เตรียมเก้าอี้ไว้ให้ไม่นั่งยืนกินไปเลย อร่อยเกิน เดี๋ยวเราจะมาจับ ฉลากแต่งตัว จับก่อน ของกูเลยจ้า ตลกแน่นอน ของกูก็คือ แว่นดอกเดซี่ ใส่แว่น ใส่ไว้ก่อนนะแล้วกูเป็นคนซื้อด้วยอ่ะ เล็กมาก เออ
ได้ของนิวค่ะ
ทุกคนมีใจว่า
ว้าว
อ่ะคุณได้ของน้อง
จมูก
เออ เออ ได้ของโบ๊ท
ของบรูซ
Happy birthday นะมีความสุขมาก อันหนึ่ง
ได้ของเบิร์ด
มึง
ยัง
ไม่จบนะคะ
ไม่จบค่ะ
สองสาม ชึบ
พี่แบงค์
มึง เอามึงก็บนน่ะ มัน แบบว่าคนอื่นแล้วแหละ โบ๊ท เออ ถือพักสีเหมือนมาทีนี้แล้วอ่ะเออ ด้วย นี่พันน้อง
นี่
อะไรวะ เงินรางวัล ต้องเอาของมึงให้นิว
ใช่
กูได้ของน้องอ่ะน้องมาให้กู
เออ
ได้
เจ้าหญิง
เออ แล้วกูใหญ่โตอะไรเนี่ยมึงกูเหมือนจูดี้อ่ะตอนเนี้ย
จูดี้
กูได้จูดี้
แล้วหัวกูล่ะคืออะไร
ดิสนีย์แลนด์บอย
แลนด์บอย พี่แบงค์ก่อนนะ
ถ้าได้ gift voucher
เนี่ยค่ะพี่แบงค์เขียนว่าได้ใช้
ไม่เลย
มันงอยังไง
มันงอยังไง
ง่วงเหรอ
ตราคืออะไร
เงือ
แบง
เออ เอาแกะก่อนเอาแกะเลย
อะไรอ่ะอ๋อ
งู
งัว ต่อแบบติด แบบติดโทรศัพท์อะแต่ว่ามึงจะเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่พอดีไง เนี่ยมันเป็นทรายแล้ว iPhone เท่านั้น แต่ถ้าอยากสมมติว่าไม่เปลี่ยนเนี่ยเขามีตัวนี้ติดให้ แต่ถ้าใช้สำหรับ iPhone เท่านั้นมันก็จะ very good
ก็คือต้องเปลี่ยนเป็น
iPhone เท่านั้น
ได้ของกู
ไม่นิวได้ของนิว
สองรอบอันแก่เชื่อต่อ
งู
งัว
ง่วงก็ไปงี
งูก็เป็นงี้
แล้วก็เติมอีกอันหนึ่งม้วนเชียง
มันแบบกุ้ง200กัน
ม้วนเชียง
เบิร์ด
เออ
อะไรอ่ะ อะไร
ของกูหลายงอเลยนะ
เอา
เงา ที่แล้วงัวใช่ไหมอ่ะส่องสิงัว อันนี้อะไรอีกมึงเงา อันนี้นี่มึงงู อะไรอ่ะ
แดง
อะไรอ่ะ
วิน่า
งวงเหรอ
น่ารักอันนี้พูดเอส
อะไรอ่ะ
ที่ต้มไข่
แล้วอะไรอ่ะ
แล้วมันเกี่ยวกับงูยังไง
งำงำ
เออ
แข็งไหมไม่แข็งแข็งไม่ได้
เฮ้ยซื้อต้มไข่ทำไมนะ
ได้สี่ใบสี่ใบ
สี่ฟอง
สวัสดีครับป๋าเชิญเลยครับ
มาคนเดียวเหรอคะพี่
มีเพื่อนนั่งคุยหรือยังคะ
หรือว่านะคะพี่
ป๋ารับสนใจรับคนไหนไปนั่งด้วยดีครับ
น้องรับงานไหมครับ น้องรับงานไหมครับ
อุ๊ปส์